Chica เฮ้ย โอ้ my god สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Helpwanted ภาคที่ 2 ตอนที่และในวันนี้นะครับ ผมจะมาเคลียร์ Fizzy Faz คืนที่ 5 กับ Endo Warehouse ว่าเราไปเริ่ม Fizzy Faz คืนที่ 5 กันดีกว่านะ จะต้องระวัง Chica อือฮึ ก็โอเคอยู่ ไม่เท่าไหร่หรอก เรามารอดูคำสั่งกันดีกว่า จะเป็น sugar sugar โปรตีน แล้วก็ acid อ่ะฮะ เราเหลือใส่ sugar แล้วก็โปรตีน เราก็จะส่งให้เขา Chica หายครับ ผมเอาขยะไปทิ้งก่อน เอาไปน้อง พักงานไปก่อนนะจ๊ะ พักงาน พักงาน ไม่รีบ ไม่รีบ เฮ้ย มาอีกแล้ว โปรตีน2ปุ๊บ ไอ้เจ้าบอทใจเย็นๆนะ โอเคครับ ผมต้องพัก คาเฟอีนนะครับ แล้วก็ถังขยะ เอาชิป โอ้ my สวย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 ส่งทัน ส่งทัน เออเสียงอะไร เฮ้ย ชิบหาย ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ โอ้ my god มันหัวร้อนอะไร ผมจะต้องทำอาหารให้เจ้าบอทที่มันน่ารำคาญมากๆ โอ้โอ้เสียงอะไร เฮ้ย เอ้า จบแล้ว สวยครับ ยังดีที่รอด ได้เป็น Staff Bot Head มา เอามาทำไมวะ ออกมาแล้ว ไปเลย ได้เป็น ฮะเกียอะไรอ่ะ ได้เป็น Mega Bot Chica วางไว้เลยEndo Warehouse ซ่อม Endo เอ้ย ไม่ใช่ดิ เราต้องป้อนข้อมูล Endo ให้สอน Endo เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆ แล้วก็จับคู่ให้มันถูกต้อง ถ้าต้องการคำใบ้ให้กด Hint button โอเค อย่าให้ Endo ตัวอื่น รบกวน โอเค ถ้ามันเข้าใกล้มากเกินไปให้เราใช้ Fast Cam เพื่อไล่มันออกไป ได้เลยครับ
Welcome to the Playpen. Here, young animatronic endoskeletons learn how to associate with guests.
โอ้โหโอเค นี่คือ Fast Cam yes Hello Endo
Motivation chips encourage our youth to one day develop a personality and become the next Freddy, Chica, or TBD Pizzaplex star.
อันนี้คือหิน โอเค เราอ๋อ ที่ นี่ก็คือ
Think of the staff bot in front of you as a blank canvas.
ที่ที่จะทำให้ไอ้เจ้าตัวพวกนี้น่ะ กลายเป็นตัวใหม่ของพวก
It is time for behavior training.
Freddy Chica มอนตี้บอนนี่อะไรอย่างนี้ ครับ
Reveal the cards to help them understand what is expected of them in normal
ให้เราเนี่ยป้อนข้อมูลให้ มัน นะ จาก ที่ผมเข้าใจ คืออะไรเอ่ย จับ อ๋อ โอเค เราต้องมอง Endo ด้วย โอ้ นี่เหรอ โอ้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  my god มันมาแล้ว คืออะไร ออกไป ผมตายปะน่ะอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว โอเคโอเค ออกไปออกไป ชิบหาย cooldown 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 ปึ๊บ ตายปะน่ะ ออกไปออกไป นี่อะไรเนี่ยมูล มูลอะไรเอ่ย อ๋อให้จับคู่ ถูกเหรอ โอเค
Congratulations! You are now teaching at a fourth grade level.
เรียบร้อย อ๋อนี่ไงต่อไปคืออันนี้ อันนี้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 จะพูดกับอันนี้ อันนี้จะพูดกับอันนี้ แล้วก็ ใจเย็นสิ ไปที่จะพูดกับอะไรวะเนี่ยกูผมงงนะตอนนี้ อันนี้ต้องจับคู่กับ อันนี้ ใช่เปล่าใช่ครับ เข้ามาเข้ามาเข้ามาไป ผมจ้องมันไว้ก่อน ออกไปออกไป โอเค เรียบร้อย
Good job. You are now teaching at a junior high level.
กูจอบ โอเค high level แล้วโอ้ต้องจำหมดนี่เลยเหรอ อันนี้กับอันนี้ ใจเย็นๆสิ อันนี้ ยังไม่ได้เริ่มเลยนะ โอเคก็จำได้อยู่นิดหน่อยไปเริ่มกันเลยดีกว่า นี่กับอันนี้ นี่ โอ้ my goodness what the hell bro Oh my god ใจเย็นๆ ออกไป โอเคได้อยู่นะ ออกไปก่อน ไม่ต้อนรับ เรียบร้อย
Well done. You are now teaching at a high school level.
เสร็จแล้ว โอ้ยังมีอีกเหรอวะอันนี้กับอันนี้ อันนี้กับอันนี้ เอาชิบหายผิด ใจเย็นๆ นี่กับอันไหนวะนี่เหรอ ผิดโดดอุ้ย ว่าไม่ใช่ละ ตะโถ จิบ ตาย โอ้โหโดน ชิบหายละอันนี้กับอันนี้ ผิดครับ รอบที่หนึ่งแตก รอบที่สองแตก เอ้ามันเข้ามาใกล้แล้วอ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นเย็น กูโดนแล้วปะเนี่ยอ๋อยังมีอีกอันหนึ่ง โอเคอันนี้กับอันนี้อันนี้กับอันนี้ อันนี้กับอันนี้อันนี้กับอันนี้อันนี้กับอันนี้
Congratulations.
Congratulation
This endo is now qualified to interact with the public.
เอนโดตัว นี้ สามารถ
You must be proud.
ออกไป ได้แล้ว คุณต้อง ภูมิใจในตัวเองภูมิใจมากเลยเกือบตายตายไปสองรอบ กี่รอบไม่รู้ได้เอนโดว่าแล้ว ไม่อยากได้เลยตัวเนี้ยครับมาดูต่อไปกัน จะเป็น Food Preparation Fazbear Twitter ต้องเสิร์ฟป๊อปคอร์นแล้วก็ Frozen Fazbear Blending นะครับ โอเค เดี๋ยวต้องทำอาหารอีกแล้ว ทำตลอด โอเค เสิร์ฟอาหารอย่างเร็ว ก่อนที่หนังจะเริ่ม โอ้ my โอ้โอ้ โอ้ my god ปวดหัวเลย มาครับไหนดูสิมีกล้องอีกแล้ว เอนโดอีกแล้วใช่ไหม คืออะไรอ่ะ กดรอไปเลย อ๋อ คือต้องทำอะไรเอ่ย มีป๊อปคอร์น อือฮึไหน เฮ้ย อะไร Chica เหรอ Chica เฮ้ย โอ้ my god มีด อย่านะ ออกไป น่ากลัวจัด ใจเย็นๆ เฮ้ย ทำยังไงนี่ อุ้ย บักฮานี่ กูตกใจหมด คือเอาไปทำอะไรต่อ มีไพรส์ จะมีอะไรอีกไหมเนี่ย ผมจะลองเสิร์ฟดูนะ เขามีชีสด้วย จริงๆ ถูกไหม ถูกไหมเพื่อน Chica โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผิด มาเป็นว่าพร้อมเสิร์ฟ ถูกไหม ถูกไหม Chica อันนี้ยังไม่ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ถูก โอเค butter butter Chica ช็อก Chica ช็อก ใจเย็นๆอย่ายุ่ง เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะเพื่อนแก้วนี้ก็ได้แล้ว Butter Chica สองอันนี่หว่า เรียบร้อย แล้วก็ส่ง ถูกถูกถูก เอาผิด Chica ก็ Chica ช็อก what อ๋อ meat อ๋อ รู้แล้ว อันนี้คือ meat ใส่ ketchup วางไกลๆหน่อย อันนี้เป็นคลิปเบอร์เกอร์ ใส่ ketchup เหมือนกัน Ketchup ไปเป็น butter บี butter เสร็จก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มละ อันนี้จะเป็น meat อีกอันหนึ่ง มาใส่ไว้ เราทำอันนี้เสร็จ อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ butter เหลือแค่ ไอเครื่องดื่ม Chica ชัก Chica ชักเสร็จแล้ว เป็นขนม อันนี้ อันสุดท้ายจะเป็นโซดา โซดาใส่อันนี้ โอ้ไม่อ้าย ใจเย็นๆนะสองตัวนั้นอ่ะ ไม่อันนี้มันต้องมาบังด้วยวะ โอเคอันนี้ถูก ต่อไปน่าจะเป็นแบบมาสามทางเลยปะเนี่ย ยังไง ยังไง ต่อให้ก็คือมาหมดเลย Rush complete เดี๋ยวแปลว่ามีอีก เอ้าจบแล้ว เฮ้ย โย ในที่สุด เหนื่อยมาก ต่อไปเป็น First Case จะเป็นตีบ้องบ้อง2 DJ Music Man แล้วก็ Fesser หัวข้ามไอ้บ้องบ้องไปก่อนนะ เรามา Ticket Booth ไหมไม่เอาดีกว่า Sister Location นี่น่าจะง่ายอยู่ Breaker Room โอ้ my god Hard Princess วันนี้เวอร์ชันยากเลยแม่งไม่เอาสักอันอะตอนนี้ผมเคลียร์ไป กี่อันแล้ววะ3 อันแล้วใช่ไหม นั่นผมพัก part ไว้ก่อน ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Five Nights at Freddy's Help Wanted ภาคที่2 part ตอนที่ 8 ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน part หน้าตอนที่ 9 สวัสดีครับ